ครับพี่ผมไม่อ๋ออ่ะกูลงแล้วพี่อ่ะกูลงแล้ว ลงแล้วครับลงแล้ว คำเดียวนะคำเดียวนะแล้วมึงจะเอากูไม่ได้ทหารหมอครับตำรวจครับมีคนทำร้ายร่างกายครับไอ้ขยะแกขยะ
อ้าวใจเย็น
เอาเพิ่งซ่อมรถมาเฮ้ยเดินทางปลอดภัยครับพี่ชาย
ใจใจเย็น
คิงไทยคิงไทย คิงไทยครับจำจำคนนี้ได้ไหม
เพลงซ้ายครับคนข้างๆหนูอยากโดนถีบครับอยากโดนถีบตกรถครับเขาบอกงี้
จำคนข้างหลังได้ไหม คิงไทยจำจำไว้นั่นแหละสวย
อยากโดนกระชากตกรถเขาบอกงี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่รู้จักกับผมเหรอครับ
ฮัลโหล
ครับ
พี่ออฟพี่
ครับ
พี่ลงมาดิพี่กินเหล้ามาปะเนี่ย
ไอ้นะ
ตรวจบัตรดิ
ว่าไงนะครับ พูดว่าอะไรนะ
<laughs>
ลงลงมาดิลงมาดิ
ครับพี่
เอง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 คุกเข่าดิ
ไปแล้วนะ
ไม่เคยคุก
เองคุกเข่าดิ
คุกเข่าอะไรครับพี่
เจมมานะ
เอ้ย
เจมพี่ไป
อ่าพี่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่
ไอ้หนุ่มอะไรไอ้หนุ่มอะไรอะไร
ผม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 มาเช็ดรถให้พี่ครับว่าไงพี่
เองคุกเข่าดิเองคุกเข่าดิเร็วเร็ว
ผมผมมีแต่ผู้หญิงคุกเข่าครับพี่คุกแล้วครับ
เร็วเร็ว คุกเข่าดิ
คุกแล้วพี่นี่ก็นี่ไงกูคุกอยู่
ไหนเอาบัตรมาดิเอาบัตรมาดิเอาบัตรมาดิ
บัตรอะไรครับพี่มึงก็หาเอาไว้ขยะ <laughs> ผมไปก่อนแล้วเออกูกลัวเขามามีแต่เรื่องเลยอะไรวะ โอ้
ค่ะกูโดนด้วยไหมเนี่ย
มาหาตำรวจนะ ครับตำรวจครับเอาพี่มาเอาพี่มีอะไรพี่พี่เอาอะไรอ่ะอ่ะโอเคโอเคลงแล้วพี่ลงแล้วครับพี่ลงแล้ว ครับพี่เอามาแล้วครับพี่พี่
เองมาดิเองมาดิดิ
ครับครับมาแล้วครับพี่
เองคุกเข่าดิ
ครับ
ไหนไหนเอาบัตรมาตรวจดิเอง
ทำทำไงครับพี่
เองดื่มเหล้าสูบบุหรี่ปะเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่สูบครับดื่มอย่างเดียวครับ
ดื่มไร
แบ็คครับ
สูบปะเนี่ย
ไม่ครับดูด
มึงเสพปะเนี่ย
ดูดครับดูด
ไหนตรวจเยี่ยวดิไหนไหนเยี่ยวดิ
มันจะดูตรงนี้ได้เหรอครับพี่
ผู้หญิงรับตานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหนอน
ไม่เอาครับชอบดู
เอาเอาเอาห้าสี่นะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะ
โอ้โห ไม่ใช่ไง
จะเช็ดรถให้สักหน่อยโถเอ้ย
มาหลายเทือแล้ว
ไม่ครับไม่ครับไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับ
ต้องไปนอนด้วยกันสักหน่อยแล้ว
โอ้กูโดนธนาคารลบอะไรไปเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยครับพี่ไม่ได้ไม่มีอะไรนะครับพี่พี่อยู่อีกคิงไซส์เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
แก๊งขยะ
ไหนคิงไซส์ไหน
อ๋อพอพี่ไปอยู่แก๊งขยะเลยครับแก๊งแก๊งขยะ ผมแค่ดื่มเหล้าเฉยเองครับพี่ ไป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 
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เฮ้ยอย่าขัดขืนเฮ้ย
ครับ ไม่ได้ขัดขืนอะไรเลยครับพี่มีแต่ผู้หญิงที่ขัดขืนผม
ลงมาดิ
ครับพี่ อ๋อจะโอนเงินเหรอครับพี่สองเก้าห้าครับ
อ่าได้กระเป๋าอะไรนะ
สองเก้าห้าครับพี่
สามโมกครับพี่สามโมก
อ้าว เฮ้ยไม่ดีละ เฮ้ยไป
เฮ้ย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 ถ้าขัดขืนโดนนะอ่า
คนขับรถ ซอยซอยซ้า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 ยดิไอ้เนี่ยไอ้ใครแค่รถไอ้โง่ มึงก็เลี้ยวซอยซ้ายก็ต้องซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ยมันไม่เลี้ยวซอยเข้าไปมึงก็เลี้ยวซอยซ้ายดิซอยซอยซอยซ้ายซอยซ้ายซอยซ้าย
ซอยไหน
ซอยซ้ายไม่ตรงตรงเลี้ยวซ้ายไปโอ้
ไม่เห็น
มาดิ
พี่ครับมันไม่ใช่ผมนะครับที่ขับอ่ะโอ้ไม่แค่นั้นโอ้จังวะ คุณลงละไม่ไม่ผมไม่ได้โอ้โหพี่ดูคลิปไหนมามาครับนี่ พี่มันไม่ใช่ผมผมไม่ใช่ผมอะพี่เอ้า
ขับถึงไหม ไม่
เอาพี่มันไม่ใช่ผมอะเอ้าผมไม่ได้ขับดิพี่ผมไม่ได้ขับอะ ครับพี่ผมไม่อ๋ออ่ะกูลงแล้วพี่อ่ะกูลงแล้ว ลงแล้วครับลงแล้ว
เอ็งว่าไงนะโอ้ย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 ไม่ได้นี่เอ้ยพี่ไม่ได้ไม่ได้เอาดิเอาศพเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
เนี่ยศพใครอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยโยอุมันอุมันอุมันมันด่าเรามันด่าพวกเรามันด่าพวกเรา
ไม่ด่า
ใครด่า
มันด่ามันด่า ไอ้ผู้ชายผู้ชายผู้ชายมันด่า
ไม่ผมยังไม่รู้จักพวกพี่เลยพี่ผู้พี่ผู้หญิงคุยกันก่อนครับผมไม่รู้จักใครเลยนะครับเอ้า
เอ็งมานี่นี่
เฮ้ยพี่ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปไม่พี่พาผมไปสิพี่เฮ้ยไม่พี่พาผมไปไปไหนก็ไปไปงั้น
ขึ้นได้แค่คนเดียวขึ้นได้แค่คนเดียวขึ้นได้แค่คนเดียว
งั้นขอขอขอโทษนะพี่มันจำเป็นจริงๆโอ้คุณผู้หญิงครับเอาคุณผู้หญิงฟังฟังผมก่อน
เอ้ยเอ้ยมึงก็หยุดคุยครับหยุดคุยงั้นหยุดคุยครับ
เอาหยุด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 อ่ะถ้าผมแทงงอนนะถ้าแทงงอนนะถ้าแทงงอนนะ
เออ
ไม่ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาแทงได้ไงก็เฮ้ยคุยกัน
ไอเลสอะไรของมึงเนี่ย
เลสอะไรเนี่ยไอเลสอะไรเนี่ย
ก่อนครับ ไม่ต้องคุยก่อนนะไม่งั้นไม่มันไม่ได้นะครับต้องคุยกันก่อน
เลสคืออะไร
เอ้ย
เนี่ยคุณเลสเป็นอะไรเนี่ยบ้าบ้าอำนาจทหารอะไรเนี่ยโอมากันเต็มเลย
ผมเป็นพลทหารครับ
อุ้ยพี่ขอโทษ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวคุณพี่ดูดิพี่ครับหนึ่ง
เอ็งวิดพื้นดิเอ็งวิดพื้นดิ
อะไร
สองสาม
เฮ้ย
ไอไอ
สี่
มันมันลุกนั่ง
เลสมึงเอาจริงจังดิ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลยครับไม่ไม่เคยแบบว่าแก๊งพี่มันเป็นขยะเลยครับพี่นี้
แล้ว แล้วอยู่ๆ ไอ้แครอทกูว่ากูว่ามึงเงียบปากก่อนดีกว่าเหมือนเขาจะกระทืบกูเพราะมึงเนี่ยแหละ
อะไรเลส
ครับละ
ไม่ไม่ครับคืออย่างงี้ครับผมจะเล่าให้ฟังคืออยู่ๆอ่ะพลในพลทหารเขาบอกว่าผมเมาเห็นปะเห็นปะ
เอางี้เอางี้ เอ็งจ่ายจบ
ดูดิกินเหล้าหรือเปล่าด้วยครับ
ไม่คุณเมาแล้วขับครับรถคุณมันสายครับ
ไม่ได้เมาครับผมให้พัตเตอร์ขับให้นะ
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้คือคุณขับเองครับรถมันสาย
เอาทำไมไอเตอร์มันเมามันไม่เอามาล่ะครับมาขับรถด้วยเมาเสร็จนัวผู้
เมา
พี่พี่ผมแบบว่า
หญิงด้วย ไม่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 คำเดียวนะคำเดียวนะคำคำคำเดียวนะคำเดียวนะแล้วมึงจะเอากูไม่ได้ทหาร
เขาแบบ พูดแต่ว่าพูดจากูก็แค่รัก
ฮะว่าไงนะ
ได้
หมอครับตำรวจครับมีคนทำร้ายร่างกายครับ
ไปเขาไปเขาไปเขา
มีคนทำร้ายร่างกายครับเนี่ยพี่พี่พี่ด็อกเลสเขาเป็นไรเนี่ยไม่มีอะไรผมไปก่อนนะพี่ เลสไอ้ขยะยาวกูไหมล่ะขยะแกขยะฮัลโหลครับเอ้ยเอ่อห้ามห้ามขับคันนี้ครับไม่พี่ลองขึ้นดูครับพี่ลองขึ้นพี่ผู้ชายหรือพี่ผู้หญิงแล้วมันขึ้นแล้วมันเป็นอะไรไหมครับ
อุ้ยวันนี้
ขึ้นแล้วโดนชนไง พี่สาวขึ้นแล้วมันโดนชนพี่มันจะโดนชน <laughs> โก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 กลัว อย่าแครอทเป็นไรเนี่ย อ้าว ฮัลโหลครับ ครับมีอะไรก็คุยกันดิพี่อ้ำพี่มีอะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เพิ่มเหมือนกันครับ ฮัลโหลครับไปมีเรื่องกับไปไปมีเรื่องกับคิงไซส์เหรอครับ
ครับครับว่าไงครับ อะไรนะครับ
มีเรื่องกับคิงไซส์เหรอ
ไม่มีนะครับตอนนี้
อ้าวผมเห็นเขาบัฟเบฟฟอร์ดอยู่ อุ้ยขอโทษครับ ไอ้ทำไมพี่รถพี่มีหมวกซานตาคลอสด้วยอะครับพี่พี่เป็นซานตาคลอสเหรอ
ครับน้อง
ลูกคนเดียวพี่ลูกคนเดียวลูกคนเดียว
รถที่ได้จากนี่เหรอ
เอาเอาเอาคู่นี้ต่อยไหม
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าผู้หญิงอะลูกคนเดียวเดี๋ยวผมพูดเองแบบผมด่ากับผู้หญิงอยู่ครับรถรถนี่มันมาจากไหนแล้วทำไมมันมีหมวกซานตาคลอสด้วยครับพี่
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันน้อง
กูบอกว่ากูลูกคนเดียวไอ้สัส
เออจริงป่ะแล้วเนสบอกว่าเพิ่งตีกับคิงไลไป
โทษโทษโทษมันไม่ได้ stream เป็นอะไรวะเออมึงเป็นไรน้อง น้อง
พี่ชาย
กูเรียกเนี่ยกูเรียกนี่ได้ยินไหมนี่
พี่
ฮัลโหลน้อง
พี่ชายครับพี่เขาเบาอ่ะเขาเบาร้อยเขาไม่
เฮ้ย หวานใจกูถามอะไม่ตอบกูชนเละนะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงชื่ออะไร
ปล่อยเขาไปเออ
ใหญ่กูต้องมีน้ำโหได้ยินมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย เฮ้ยน้อง พี่ถามเนี่ยว่าเองชื่ออะไร
ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินไหม
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
มึงรีหูดิสัตว์ยี่ขยะมึงจะรีหูปะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ใจเย็นเย็น
เด้อได้ยินเองได้ยินพี่ไหมมึงดูปากกูดิปากกูมันขยับเนี่ยปากกูมันขยับเนี่ย
ใจเย็นเย็นครับ ใจเย็นเย็น
มึงเห็นไหมเนี่ยปากกูมันขยับเนี่ย มึงก็มึงก็รีหูดิไอ้ขยะพี่ครับเดี๋ยวผม พี่ครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพี่ผมไปก่อนนะครับพี่ผมไปก่อนครับ เล่นเกมให้มีความสุขครับ ไว้เจอกันครับพี่ชาย เดินทางดีๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับพี่ อืมมีเรื่องนะถ้าชนอ่ะ
ไม่รู้
เอา
เออ
กูเพิ่งซ่อมรถมาเฮ้ย เดินทางปลอดภัยครับพี่ชาย
ใจเย็น
พี่ครับแต่แต่ขอขอคุยกันดีๆนะพี่อย่าไปคุยกับคิงไซส์แบบ ไอ้ขยะแกขยะ
เออใจเย็นอุ้ย
ไอ้นี่แลนกูเนี่ยใครมาให้ยืนอะไร แลนก็แลนกูไอ้เหี้ย กูยืนแลนมาก่อนนะเขาไม่ยืนได้ไงวะ เฮ้ย ใครมายืนในสัตว์สัตว์เอ้ยพอกูเอาเข้าจริงก็ไม่ไหวกันนี่หว่ารอกูก่อนรอมึงฟังกูนะถ้ากูมีปากหลามกูมีอะไรเมื่อไหร่พวกมึงซวย วันไหนกูเอาแก๊งกูมีแก๊งเมื่อไหร่พวกมึงซวย กูไม่สนหรอกพวกมึงจะขับรถอะไรแต่แต่ถ้าวันไหนกูมีแก๊งเมื่อไหร่พวกมึงซวยกูบอกแค่นั้นแหละ
บอกอะไร
แค่นี้แค่นี้มันไม่กล้ามากับพี่เลยวันใดวันหนึ่งนะกูมีแบบพักพวกมีของมีอะไรเมื่อไหร่มึงจะซวยเป็นแก๊งแรกไอ้คิงไซส์มึงรู้ไหมว่าน้องมึงทำแบบกูไปบ้าง
อืม
มึงขยะกูฝาก
พี่
เฮ้ยแครอทมึงเงียบปากดิ
กูขอให้เขาผ่านมาได้ยิน
นี่ไงผ่านมาได้ยินนี่ไง
สาธุ
นี่ไงผ่านมาได้ยินน้องครับ
พี่
เองมีแฟนยังเองมีแฟนยัง
จ้าง
แต่พี่มีแล้วอ่ะรีบๆมีด้วยน้อง ไปรุ่น จะถามว่าพี่ผ่านทางไปไหนครับพี่ชายจะบอก
เก็บปูนครับ
อ๋อมีมีมีข้าวกินยังครับพี่ผม
มีแล้วครับ
อ๋อผมยังไม่มีเลยครับพี่ชายว่าจะขอสักกล่องได้ไหมครับพี่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับพี่ชายเดินทางปลอดภัยครับ
พี่พี่มีหวานใจ
ตอนแรกอะไรครับ
อะไรนะครับ
เขาพี่
ตอนแรกอะไรครับ
อ่าผมก็เป่าเลข สองเก้าห้าครับพี่ ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขอขออนุญาตตั้งท่าวิ่งก่อนนะ เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ย
โอเคโอเค
กูจะไปได้ยังเนี่ย เอา
อยู่กับพี่
เอามึงเอากูไหมล่ะเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้ครับพี่ครับผม ไม่ผมจะบอกว่าพี่มีแฟนแล้วก็ก็เดี๋ยวพี่ก็มีครับเดี๋ยวก็เจอคนดีๆครับพี่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรพี่เลย คงมีเร็วๆเนี้ยมึงอะ โทษครับ
นี่ไงเขาอยู่แล้วนี่ไง
ฮัลโหลพี่พี่คิงครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักครับเจมส์ครับ
ดีครับ
ทำไมพูดเพราะจังเลยอะเมื่อกี้ไม่เห็นพูดเพราะอย่างนี้เลยอ่ะ
เจมส์เอง เจมส์ครับ อะไรไม่พูดเพราะอะไรพูดอะไรไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวก็โดนทิ้งคนต่อไปไม่เข็ดไงไม่เข็ดไม่เข็ด ฮัลโหลคุณผู้ชายครับคนนี้คุยเยอะนะครับผมบอกไว้ก่อนนะคุยกับเบรฟฟอร์ดคุยอะไรเพียบเลยครับพี่ผู้หญิงคนนี้ใจร้ายด้วย
รู้นี่อะไรวัยรุ่น
แต่งตัวให้ชื่นใจนะมากับสาวอ่ะมึงมาคนเดียวเมื่อไหร่ล่ะมึงซวยวัยรุ่น
โลเดโลเด
กูไม่ลงกูรุ่นใหญ่กูไม่ลง
โลเด เออโลเด
กูไม่ลงกูไม่ลงไม่ลงกูไม่ลง
โอเคโอเคโอเค
อยู่แก๊งอะไรเนี่ยเองอยู่แก๊งอะไรเนี่ยใส่อะไรเลื้อนหรือเปล่าเดี๋ยวใส่ชุดแก๊งมั่วป่ะเนี่ย
เอดีซี
ใส่ไปเรื่อยอะครับไม่อันเนี้
พี่เอดี
มึงมึงไม่
ยอันเนี้ย
มึงมึงจะใส่หมัดอะกูไหมล่ะมึงเอาหมัดอะกูไหมล่ะ
ซีครับพี่
ได้โลเดโลเด
มึงเอาหมัด เคยร้อนนี่
มามาเด้มาเด้มาเด้
เนี่ยมึงไม่กล้าหมัดอะกูนี่หว่า
อ๋อ โอเคโอเค เอา เอา ดูทำ
ขอโทษขอโทษขอโทษมันไม่เห็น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 โอ้ยแม่ไม่มีคนแบบคนมีน้ำใจไม่ได้
โอ้โห เอาเอา
เฮ้ยเอ้ยขอโทษครับเอาหลบหลบหลบ <laughs> เฮ้ยโอ้โอ้กูโดนอีกแล้วโอ้ยไอเตอร์ไอโอ้กูฟ้องแฟนแฟน
ไอ้แก้ว